สังคม ในปี 2538 ยุคนั้นตลกทุกคนจะต้องเข้ามาร่วมในการประชุมในคณะบริหารที่ทำเราทำให้กับแผ่นดินในยุคนั้นในยุคที่ผมได้ทำขึ้นมาสร้างจะทำอย่างไรให้ตลกเป็นที่ยอมรับของสังคม จะทำอย่างไรให้ตลกมีคุณค่าในสังคม จะทำอย่างไรให้ตลกสร้างความเชื่อมั่นให้ตลกมารักสมาคมมาช่วยเหลือสมาคมไม่ใช่สมาคมช่วยเหลือศิลปินตลกนั่นคือทางอ้อมทางตรงต้องมาสร้างตึกสร้างอาคารกันก่อน สร้างแหล่งที่พักพิงของตลกก่อนในยุคนั้นเราก็ได้ทำกันขึ้นมาตลกเก่าๆทุกคนช่วยกันบูรณะช่วยกันทำช่วยกันสร้างช่วยกันเดินช่วยกันสร้างความยิ่งใหญ่ในสมาคม ในยุคที่ทำเราได้บวชถวายสมเด็จย่า119 คน เราทำประโยชน์ให้กับแผ่นดิน เราได้จัดงานมหกรรมตลกเสด็จ ทอดพระเนตรโดยสมเด็จพระเทพ มาเสด็จทอดพระเนตรในยุคนั้น เราได้สร้างความน่าเชื่อถือในวงการตลกไทย หลังจากเราประสบปัญหาเรื่องตลกกันทั้งหมด มันก็ถูกแบ่งตลกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือตลกในทีวีอีกส่วนหนึ่งคือตลกที่อยู่ด้าน นอกทีวี บางคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ได้เข้าไปอยู่ในทีวีกับเขา ทำไมไม่ได้ไปแสดงเหมือนกับคนอื่นเขา วันนี้ ถ้าพวกเราไม่มีทีวีเราก็เหมือนกับพวกท่าน พวกเราก็ไม่สามารถที่จะไปหาตลกเล่นได้ หาสถานที่เล่นได้เพราะสถานที่มันไม่มี อย่างที่พี่หม่ำพูดนั่นคือ แต่บังเอิญก็ยังมีทีวีอยู่บ้างก็ได้ทำงานทางด้านทีวีไป แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราเนี่ยได้มองใจนะผมเห็นแล้วผมชื่นใจผมมันเป็นบั้นปลายแล้ว วันนี้ ตลกมันแบ่งเป็นสองส่วนส่วนบั้นปลายคือส่วนเรา ที่จะต้องจากไป แต่องค์กรนี้ยังอยู่นะ สมาคมตลกยังอยู่ จะทำอย่างไร ให้องค์กรมันเดินได้ คิดกันใหม่ จะช่วยเหลือองค์กรตลกไว้อย่างไร ผมไปเดินจดเมื่อ2538พวกเราจะถือองค์กรนี้เก็บไว้อย่างไรในอนาคต เพื่อลูกหลานของเราต่อไปเพื่ออาชีพของเรา ต่อไป ฉะนั้นศิลปินตลกทุกคนว่า วันนี้ เรามาร่วมบูรณาการองค์กร เรามาสร้างอาชีพของเราผมสมัยก่อนผมต้องฝึกนะ พี่หม่ำฝึกขึ้นมา เดินด้วยความลำบากหมดเดินเท้าขาดกันหมด ไม่ได้ลำบากเหมือนสมัยก่อนผมไปหาปืนผมไปหาอาวุธ ผมต้องฝึกการเป็นนักรบ ที่ไปต่อสู้กับเขาแต่ละคณะมีหลายคณะก็ต่อสู้กับเขาจนทำให้เขายอมรับ มันถึงได้เกิดอาชีพ มันถึงได้เกิดการมีชื่อเสียงแต่วันนี้ผมไม่อยากให้พวกเราประมาทในอาชีพของเรา เหมือนบอกว่าคำว่าศิลปะ การสร้างอารมณ์ขัน เราเป็นศิลปะ เราสร้างให้เข้ายุคเข้าสมัยให้ร่วมสมัย เราทำได้ ผมเชื่อว่าทุกคนมี skill ที่สามารถจะทำได้ทุกคนมีความสามารถที่สามารถจะทำได้ พวกเราปล่อยปละละเลย วันนี้เราไปดูในคลิปสิ ใน reel ใน TikTok เขาเอามุกเก่าๆมาเยอะแยะ แล้วเด็กๆเอามาเลียนแบบเอามาเล่นกันเยอะแยะเลยเด็กๆที่เอามาเล่นกันเนี่ย พวกเรามีความสามารถมากกว่าเด็กๆพวกนั้นนะ แต่พวกเราไม่พยายามที่จะทำมันไง เราลองคิดดิเรามาทำกันเรามาช่วย นายกเรามาช่วยกัน เรามาทำกันช่วยเหลือกันว่าเราจะทำให้อาชีพเราเกิดกลับมาอย่างไรเราจะดูแลอาชีพเราต่อไปกัน เราไม่อยากให้มาเรียกร้องว่าเฮ้ยช่วยหาที่ผมเล่นหน่อยได้ไหมช่วยหางานให้ผมทำหน่อยได้ไหม วันนี้มันไม่ใช่ไง วันนี้เราต้องมาช่วยกันเรามาช่วยกันรวมมือกันร่วมมือกันเราลงเรือเราต้องร่วมมือกันเอาคนที่พายเก่งเป็นฝีพายไอ้คนพายไม่เก่งก็ไปทำตรงอื่นซะก่อนเอาคนที่พายเก่งก่อนช่วยกันทำช่วยกันพายผมเชื่อว่าอาชีพของเรากลับมาได้ ฉะนั้นอยากจะฝากน้องๆเด็กๆทุกคนนะครับที่เป็นตลกรุ่นใหม่ ใส่ใจกับอาชีพ ให้ความสำคัญกับ สถาบันเราผมเดินมาทุกก้าว คนที่ผ่านสร้างถนนให้ผมเนี่ยอยู่ด้านริมข้างทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นป่าต๊อกไม่ว่าจะเป็นที่เพชรดาราฉายที่ฉีนั่นคือให้ทางเดินเราเดินมาเขาเปิดทางให้เราเดินเขาเป็นคนขุดเขาเป็นคนไกลเขาเป็นคนเกลี่ย จนเราเดินสบาย พอเราเดินสบายแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ เขาสร้างเรามาเขามีวัฒนธรรมเขามีทุกสิ่งทุกอย่างให้เรา ผมอยากให้คนรุ่นหลัง ดูตัวอย่างว่ารุ่นพี่ที่เขาสร้างมาอย่างไรดูพี่หม่ำเขาสร้างมาอย่างไรเขาเดินมาเป็นอย่างไรทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จได้ ทำไมพี่เด๋อประสบความสำเร็จได้ทำไมพี่โน้ตประสบความสำเร็จได้ทำไมพี่โถและประสบความสำเร็จได้พี่หยองประสบความสำเร็จได้การประสบความสำเร็จมันอยู่ที่เราจะทำหรือไม่ทำเรารักกับสิ่งที่เราจะทำหรือไม่ ถ้าเรามีใจที่เรารักจะทำกับอาชีพของเราอย่างไรเราก็หาทางเดินมันได้ วันนี้ช่องทางมันอาจจะในทีวีบนโลกเขาเรียกในทีวีเนี่ยมันอาจจะน้อย บนโลกออนไลน์มันอาจจะเยอะ ทำไมเราไม่คิดล่ะ ปรึกษากับสมาคม สร้างงานออนไลน์ไหม ทำคลิปออนไลน์กันไหมขายของออนไลน์กันไหมทำอะไรกันไหม ไม่ใช่แค่ตลกว่าผมเป็นตลกแล้วช่วยหางานผมทำหน่อยได้ไหมผมไม่มีงานลูกผมกำลังจะอดผมไม่มีจะกินมันคนละเรื่องกัน นะครับอยากจะให้พวกเราคิดซะว่า ถ้าเราทำตลกได้ เรามีสมาคมอยู่ภายใต้การรับรองของสมาคมอยู่แล้วเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วเนี่ยเราไปสร้างคอนเทนต์ เราเป็นฟรีแลนเซอร์ได้หมดเลยเราจะทำอะไรก็ได้เราจะใช้อาชีพถนัดเรื่องพระดูเรื่องพระก็ได้จะถนัดเรื่องทำอาหารก็ทำเป็นอาหารก็ได้ มันเปิดช่องให้เราทำไม่ใช่เราต้องอาจจะต้องเล่นตลกอย่างเดียว มันไม่ใช่เพราะวันนี้สถานที่มันไม่มีเมื่อไม่มีวันนี้เราต้องช่วยกันยังไงต้องช่วยกันช่วยองค์กรอุ้มองค์กรด้วยอยากให้องค์กรมาอุ้มคุณ นะครับอยากจะเรียนน้องๆผมในฐานะที่เป็นคนรุ่นเก่าและเป็นนายกคนแรกที่เดินมาที่สร้าง องค์กรสร้างตึกของสมาคมตลกเป็นเสาแรกนะครับผมถือว่าเป็นเสาแรกที่ผมสร้างขึ้นมาฉะนั้นอยากให้น้องๆทุกคนอยากให้ รักผมเชื่อว่าทุกคนรักก่อน ทุกคนรักตลกทุกคนอยากจะเป็น นะครับ ฉะนั้นรวมใจกันเพื่อจะเป็นรวมใจคิดจะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างองค์กรให้แข็งแรงช่วยกันประคับประคองนายกโอกาส ผู้ใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้เรารักนะ ผมเดินมาเนี่ยผมมีความสุข ผมบอกโอกาสไม่ต้องท้อ น้องไม่ต้องท้อ หมดเกณฑ์ผม อีกกี่ปีก็ไม่รู้ ถ้าไม่มีใครสานต่อ อาชีพของเราก็จะจมหายไป สมาคมตลกไม่มีวันตาย เสียงหัวเราะไม่มีวันตายตราบใดคนยังหัวเราะคนยังขำอยู่มันอยู่ที่เรา จะสร้างมัน มันอยู่ที่เราจะบูรณาการมันอยู่ที่เราจะพัฒนากลับไปให้มันสู่ภาพเดิมได้อย่างไรนะครับในช่วงระยะเวลาที่จะเกิดขึ้นในยุคต่อไปเราให้ทันกับเขาเรามีความต่อสู้ตั้งใจกับเขาผมเชื่อว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นอยากให้ทุกคนมีความรักใน คำว่าสมาคมศิลปินตลกรักในอาชีพของคำว่าตลกขอบคุณน้องๆครับ